หน้าฝนแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังตามล่าหาทะเลหมอกแนะนำมาที่ภูทับเบิกกันได้เลยค่ะสำหรับทริปนี้นะคะวันจะพาทุกคนขึ้นไปที่ภูทับเบิกที่เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่สามารถเห็นทะเลหมอกได้จากทางที่พักได้เลยนะคะใครอยากรู้ว่าทะเลหมอกที่นี่จะสวยแค่ไหนหน้าฝนแบบนี้ต้องรีบมาแล้วนะคะ ก็สำหรับหน้าฝนอย่างนี้นะคะใครที่สนใจกำลังอยากจะมาดูทะเลหมอกหรืออยากจะชมหมอกจากหน้าที่พักเลยแนะนำให้มาที่ภูทับเบิกได้เลยค่ะช่วงนี้หมอกกำลังสวยมากๆเลยนะคะและเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพสามารถขับรถมาได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะวันกำลังจะไปที่วัดผาซ่อนแก้วค่ะก่อนที่เราจะขึ้นภูทับเบิกกันเดี๋ยวเราแวะมาไหว้พระกันหน่อยดีกว่าค่ะแล้ววันนี้นะคะดูอากาศแล้วก็คือ
อีกสามร้อยเมตรชิดซ้าย
นี่มีทั้งเมฆหมอกฝนคือขึ้นมานี่คือสัมผัสหมอกฝนได้แบบอย่างนี้เลยค่ะทุกคนนี่คือทางไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะคือดีมากคุณดู เออ
ชิดซ้าย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราถึงวัดแล้วเราเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ โอ้ข้างบนนี่คือหมอกวิ่งแบบสวยมาก แม่เจ้าเอ้ย ฉันรักหน้าฝน ชอบมากเลยอ่ะ นี่คือข้างหน้าเราเนี่ยที่เห็นนี่คือหมอกวิ่งผ่านเลยอ่ะ เมื่อเราขึ้นมาตรงวัดผาซ่อนแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมีบริเวณให้เราได้จอดรถและให้เราได้เดินเข้าไปในตัววัดกันค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศในวัดกันนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงวัดผาซ่อนแก้วนะคะตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะมีของซื้อของขายอยู่ตลอดเลยค่ะ น่าช้อปปิ้งมาก สวยสุด นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหมอกกำลังแบบอยู่ด้านหลังองค์พระธาตุคือสวยมาก คือมาช่วงหน้าฝนแบบนี้เราก็จะมีโอกาสได้เห็นหมอกแบบนี้เวลาเรามาถ่ายรูปกับหน้าพระนะคะก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ โอ้ยแล้ววันนี้คนก็เยอะเลย เดี๋ยว ไปเก็บภาพมาฝากทุกคนกันดีกว่าค่ะ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่มีภูเขาสูงใหญ่ซ้อนเป็นทิวแถวเลย สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดคืออุโบสถพระพุทธเจ้าห้าองค์ ที่มีองค์พระสีขาวนั่งลดหลั่นซ้อนกันลงมา และเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วสิริราชธรรมนฤมิตร เจดีย์ที่ตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้อง หินสีต่างๆ ดูงดงามแปลกตา
ก็จะบอกทุกคนว่าตอนนี้ฝนตกนะคะมาก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราได้เจอกันที่วัดผาซ่อนแก้วค่ะ ก็จะได้เห็นความเป็นมีหมอกนะคะ อยู่หลังองค์พระนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนึงเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ถ่ายได้ไม่นานเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวกลับก่อนแล้วเพราะฝนมันตกหนักเลยค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ บนเขายังมีถ้ำซึ่งชาวบ้านทางแดงหลายคนน่ะเขาได้เห็นลูกแก้วลอยเหนือฟากฟ้าและลับหายเข้าไปในถ้ำบนยอดผา ชาวบ้านถึงเชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา และต่างเชื่อว่าเป็นสถานที่มงคลมีความศักดิ์สิทธิ์และเรียกตามๆกันมาว่าผาซ่อนแก้ว เพื่อเป็นนิมิตมงคลแก่ชาวบ้านทางผาแดงและผู้ปฏิบัติธรรมนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วนะคะ วันคงไม่ได้รูปอะไรที่นี่มาก และแต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศวิดีโอไปฝากทุกคนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงก็รอดูนะคะ ในวันที่วันมาวัดพระธาตุวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ย บรรยากาศหน้าฝนจะเป็นยังไง แต่ที่ที่แน่ๆคือมีหมอกสวยปังมากๆเลยค่ะ ค่ะทุกคนถึงฝนจะตกแต่เราก็ไม่หยุดหย่อนนะคะ เรามาตรงวัดผาซ่อนแก้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาทานกาแฟวิวสวยๆกันที่พี่โนราเต้ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่หลายๆคนเมื่อมาเขาค้อแล้วชอบแวะมากันค่ะ เพราะเขาเพราะที่นี่นะคะจะเห็นวิววัดผาซ่อนแก้ว แล้วก็เห็นวิวหมอกสวยๆปังๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศกัน โอ้โห ยังไม่ทันจะเดินเข้าร้านเลย คือทุกคนดูวิว วิวของพี่โนนาเต้ ถ้าตรงนี้ฝนไม่ตก จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่หลายๆคนจะชอบมานั่งทานกาแฟกันนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อกาแฟกินด้านในกันค่ะ ห้ามบินโดรน นี่ค่ะ วันนี้เรามาชิมกาแฟชมวิวหมอกปังๆแบบนี้เลยนะคะ พี่โนราเต้ถือเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อที่เขาค้อมากๆ ใครมาที่นี่แล้วผ่านมาโซนทางนี้เขาก็จะนิยมแวะมาร้านนี้กัน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวิวที่เห็นวิวหมอกสวยๆยิ่งตอนนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนคือมิววิวคือสวยมาก ขนาดวันนี้ฝนตกคนยังเยอะเลยอะค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามีแผนจะไปนอนกันที่ภูทับเบิกแล้วเรายังไม่รู้สถานการณ์เลยว่าฝนตกอย่างเงี้ยทางขึ้นจะเป็นยังไง แล้วก็ที่พักจะเจอหมอกเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่คาดว่าฝนตกแบบนี้พรุ่งนี้ภูทับเบิกหมอกต้องปังแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เราก็ไปกันดีกว่า ได้เวลาขึ้นภูทับเบิกกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าฝนไม่ตกนะ แนะนำมุมนี้เลย
E viver essa vida de aprendiz.
เรามานั่งทานกาแฟกันเรียบร้อยแล้วก่อนเราจะขึ้นภูทับเบิกนะคะ แล้วก็แวะถ่ายรูปกันก่อนกลับนิดนึงค่ะ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ
ข้อมูล
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาจากลงมาจากวัดแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นนี่เลยวัดอยู่ตรงนู้นเลยค่ะริบๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้หมอกก็แบบสวยงามอีกแล้วนะคะ ระหว่างสองข้างทางถ้าวันเจออะไรสวยๆแบบนี้วันก็จะพยายามเก็บมาฝากทุกคนกันนะคะ ตอนนี้มันก็กำลังจะเดินทางไปที่ภูทับเบิกแล้วล่ะอยู่ในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆเลย
ภูทับเบิกเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร อยู่ในตำบลวังบาน ห่างจากอำเภอหล่มสักและหล่มเก่าประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง
ที่นี่ยัง
ซึ่งได้อพยพมาอาศัยอยู่ที่บ้านทับเบิก โดยอยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบไปด้วยอาชีพในการทำเกษตรแบบขั้นบันไดตามเชิงเขา ในช่วงหน้าฝนยังมีไร่กะหล่ำปีที่สวยงาม และในส่วนของหน้าหนาวก็ยังมีดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มภูทับเบิกด้วยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้วันก็ขึ้นมาบนภูทับเบิกแล้วนะคะ ตอนนี้วันกำลังแบบวิ่งอยู่ในหมอกเลยค่ะ ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะภูทับเบิกก็คือเนี่ยค่ะ เขาถนนที่วันกำลังวิ่งอยู่เนี่ย ก็คืออยู่ในสายหมอกเลยนะคะแบบนี้เลยค่ะทุกคน หมอกมาต้อนรับมาก คือก่อนหน้านี้วันที่เคยเดินทางมาที่ภูทับเบิกแล้วยังไม่เคยเจอทะเลหมอกเลย ได้แต่เจอแต่หมอกที่เป็นแบบหมอกฟุ้งๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้ของวันจะเจอทะเลหมอกหรือเปล่านะคะ
แบบโชคดีมากหมอกรอต้อนรับเรา ถึงแม้ว่าเป็นการที่ขึ้นมาตอนนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ อ่าเขาที่คำพูดที่ว่ามีหมอกตลอดวันก็คือวันเนี้ยวันได้เจอแบบนั้นเลย เพราะว่าตั้งแต่เช้าที่เขาค้อจนมาถึงตอนนี้ที่ภูทับเบิกวันยังเห็นสายหมอกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน อ๋อ อากาศดีมาก อยากให้ทุกคนได้มา อยากให้ทุกคนได้เห็น มันจะบอกว่า อ่าที่วันเห็นด้วยตา หมอกมันหนากว่าที่เราเห็นจากภาพถ่ายที่ ที่ถ่ายให้ทุกคนดูอีกอะเออเพราะว่าวันลองใช้กล้องมือถือถ่ายดูนะคะ มันมันชัดมันชัดถนนมันชัดกว่า แต่ในความเป็นจริงในสายตาที่เรามองอะคือหมอกมันปกคลุมถนน อืมต้องขับด้วยความระมัดระวัง โอเคก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันก็ไปถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าที่พักของวันน่ะ จะเห็นหมอกบ้างหรือเปล่านะ
จกขับรถคือไอเย็นเข้ามาในรถเลย ก็ในระหว่างทางที่เราขับรถขึ้นภูทับเบิกนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีช่างภาพดักอยู่ตามมุมต่างๆ เพื่อถ่ายภาพเราในระหว่างขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ แนะนำว่าเวลาเจอช่างภาพก็โบกไม้โบกมือกันได้เลยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปดูภาพในเพจของเขาค่ะ แล้วก็วันก็ได้ภาพมาเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ วันก็มาถึงภูทับเบิกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วคืนนี้วันก็พักที่หลงเขาแคมป์นะคะ ตอนนี้แทบจะเรียกว่าอบอวลอยู่ในสายหมอกเลยค่ะ แล้วหมอกก็ฟุ้งวิ่งอยู่รอบๆที่พักของเราเลยนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะจะอยู่บริเวณเดียวกับผาหัวสิงห์ ซึ่งผาหัวสิงห์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของภูทับเบิกที่หลายๆคนมากันนะคะ และด้านนี้ค่ะ จริงๆตรงนี้มันเป็นเวิ้งภูเขาหมดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว ที่ทุกคนเห็นขาวๆนี่ก็คือสายหมอกนะคะโน้นวันพักแคมป์แปดน่าจะเป็นหลังริมสุด แล้วทุกคนดู คือนี่เลย โอ้โห มันฟินมากๆ คือตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ที่วันอัดวิดีโอตัวนี้อยู่ ซึ่งวันนี้เรียกได้ว่าหมอกตลอดทั้งวันจริงๆ จากภูทับเบิกวันเดินทางมาจากเขาค้อเนี่ยวันก็ได้เห็นหมอกมาตลอดทางเลยนะคะ สลับกับฝนตกบ้างเล็กน้อยตอน อ่า ตอนที่ระหว่างขับรถมาค่ะ แต่ว่าเรียกได้ว่าหมอกดีจริงๆ แค่รอลุ้นว่าตอนเช้าจะเจอทะเลหมอกหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันดีกว่าค่ะ ที่พักที่นี่ไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมแต่อากาศเย็นตลอดนะคะ ไปก่อน นี่เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่เป็นแบบวิวกระจก โอ้โห ขาวโพลนมาก ขอดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ นี่คือวิว โอ้ย สวยจัง ของวันนี้จะอยู่หลงเขาแปดนะคะ ก็จะเป็นหลังสุดท้ายของตรงนี้นะคะ ก็จะฝั่งนี้จะเป็นภูเขาอยู่ติดริมเขาเลย แล้วก็มองลงไปก็จะเป็นวิวภูเขาแบบนี้ มีอ่างแช่น้ำ มีอ่างแช่น้ำตรงนี้นะคะ มีตะข่ายให้นอนถ่ายรูป แล้วก็เห็นวิวแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่นอนเขาบอกว่าถ้าตอนไหนที่หมอกขึ้นปังๆนะคะ ที่นอนเนี่ย นี่เลยค่ะทุกคน เหมือนเรานอนอยู่แบบ โอ้โห แล้วข้างหลังคือหมอกเนี่ยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันสูงเป็นห้องที่สูงที่สุดค่ะ นี่ก็คือที่นอนของเรานะคะ ห้องค่อนข้างกว้าง โอเคเลยวันว่าหลังนี้โอเคเลยนะคะสำหรับมารีวิวที่นี่ ให้ทุกคนได้ดูกัน ใครอยากมาภูทับเบิกและหาที่พักกว้างๆวิวดีๆ ก็หลงเขาแคมป์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องน้ำนี่เลยค่ะ
โหเป็นห้องอาบน้ำที่กว้างมากๆ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นวิวแบบนี้เหมือนกัน สามารถเข้าจากทางระเบียงได้เลยเนี่ยค่ะ ระเบียง โอ้ มันสวยเนาะ ดูสิ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตอนเย็นมันก็จะกินหมูกระทะที่นี่เลยนะคะ ไม่ออกไปไหนแล้ว นี่ค่ะ ก็ห้องน้ำกว้างมาก แล้วก็อาบน้ำชมวิวได้เลย มีเสื้อคลุมให้สองตัว มีชากาแฟ โอ้โห วิวแบบปังมาก เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับวิวที่พักที่ภูทับเบิกที่วันพาทุกคนมารู้จักกันที่นี่นะคะ ก็ตรงนี้มีชื่อว่าหลงเขาแคมป์ค่ะ ในส่วนของที่วันพักเนี่ยเขามีชื่อว่าบ้านกล่อง วี ไอ พี แคมป์แปดค่ะ ตรงเนี้ยบ้านแบบลักษณะแบบนี้จะมีสองหลังก็คือแคมป์เจ็ดกับแคมป์แปดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะมีพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีห้องนอนอยู่ตรงกระจก เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบห้องนอนลอยฟ้าเลยค่ะ และถ้าเราได้มาช่วงที่เป็นแบบทะเลหมอกใช่ไหมคะ ตรงนี้ตอนเช้าๆทะเลหมอกขึ้นเนี่ยเราเหมือนกับแบบว่าเรานอนอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเช้านี้วันจะได้ feeling แบบนั้นหรือเปล่านะ ก็สำหรับคนที่จองห้องแคมป์เจ็ดหรือแคมป์แปดของวันนี้อยู่แคมป์แปดนะคะสำหรับใครที่จองห้องแคมป์เจ็ดหรือแคมป์แปดเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษเลยก็คือนี่เลยค่ะเซต afternoon tea ค่ะ ก็จะมีทั้งขนมแล้วก็ชาแบบนี้นะคะ ให้เราได้นั่งทานท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในถังนี้เลยที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือเซตไวน์ค่ะ ตรงนี้ได้รับฟรีเช่นกันนะคะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนี่ก็มีครบครันเลยค่ะ bubble bath ด้วยนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทีวีอะไรพวกนี้มีให้ครบเลยค่ะ ใครเห็นว่าวันนั่งตรงนี้แล้วดูอันตรายหรือเปล่า ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นทาง slope ลงไปเนี่ยว่าสามารถกระโดดลงไปและยืนได้ถึงเลยนะคะ ก็คือไม่ได้อันตรายนะ และจะทำในที่ตั้งของหลงเขาแคมป์อะค่ะ หลายๆคนเมื่อมาภูทับเบิกทุกคนอาจจะรู้จักกับผาหัวสิงใช่ไหมคะ เป็นจุดชมวิวหนึ่งจุดในภูทับเบิกเลย ซึ่งอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ด้านฝั่งนู้นริมสุดเลยค่ะ ที่เราเห็นภูเขาเนี่ยก็คือผาหัวสิง และหลงเขาแคมป์อะค่ะ ก็จะอยู่ในโซนเดียวกับผาหัวสิง ก็คือขับรถขึ้นมาทางเดียวกัน เลี้ยวซ้ายไปผาหัวสิง เลี้ยวขวามาหลงเขาแคมป์ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศของวิวแบบนี้เลยทุกคน ตอนนี้คือธรรมชาติเขียวชอุ่มมากๆ มองไปแล้วแบบสบายตาสุดๆเลยค่ะ นี่ทุกคนเห็นว่าวันกำลังถ่ายอะไรอยู่ใช่ไหมคะ วันเห็นมีมุมไกลๆนู่นเหมือนมีวัด แล้วก็มีองค์พระขาวๆหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยคล้ายกับวัดผาซ่อนแก้ว วันก็เลยลองใช้โทรศัพท์เนี่ยค่ะซูมไปดู ซึ่งคือวัดผาซ่อนแก้วจริงๆค่ะ จากมุมนี้ค่ะ สามารถมองเห็นวัดผาซ่อนแก้วที่เขาค้อได้เลยนะคะ ถ้ากล้องโทรศัพท์ใครซูมได้อะลองซูมไปดูแล้วจะเห็นจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ วันซูมให้ดูเรียบร้อยวัดผาซ่อนแก้วจริงๆค่ะโอ้ย Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสาม เขาทำได้จริงๆ ก็สำหรับที่พักที่นี่นะคะไม่มีแอร์ก็เขาบอกว่าอากาศจะเย็นทั้งปีตอนกลางคืนอ่ะถ้าไม่มีเสื้อหนาวเขาบอกว่ามันจะหนาวมากเลยนะที่เนี่ย แล้วเราก็มีเสื้อหนาวมาตัวเดียวเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าหนาวไหมแต่เราอ่ะมีผ้าห่มสำรองมาด้วยก็เลยแบบโอเคได้แล้วห้องเนี้ยพักได้ถึงสี่คนเลยนะคะก็จะมีตรงนี้เป็น ที่นอนไฮไลท์ดีกว่าเพราะว่าตื่นเช้ามาเขาบอกว่าหมอกมันจะขึ้นตรงนี้เหมือนเราได้นอนแบบวิวท่ามกลางหมอกสูงๆเลยค่ะแล้วก็อีกที่นอนอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ทางด้านในนั่นเองค่ะเราลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดแบบเราหลับแล้วเราตื่นมาแล้วเราหันมาดูแล้วคือแบบเมฆลอยอยู่ข้างหลังเราล้อมรอบไปด้วยก้อนเมฆเหมือนเราแบบนอนอยู่บนสวรรค์แบบมันสวยมากๆเลยนะไม่อยากจะจินตนาการถึงสิ่งนี้เลยคือก่อนที่เราจะมาที่เนี่ยเราดูรีวิวมาแล้วคือแบบหลายๆคนเจอ feeling แบบนี้แล้วเราก็อยากได้ feeling แบบนี้บ้างเราก็เลยแบบขอห้องนี้เลยขอแบบขอเจอ feeling นี้บ้างแล้วอยากจะเก็บ feeling นี้ไปฝากทุกคนกัน นี่เลยค่ะโอ้โหหมูกระทะมาส่งต่อหัววันเลยเขาบอกว่า เขาบอกที่มาส่งเร็วเพราะว่าอยากให้ถ่ายตอนเห็นแสงแล้วตอนนี้หมอกกำลังขึ้นเขาก็เลยรีบเอาหมูกระทะมาส่งให้เราคือหมอกที่เนี่ยจะขึ้นบ่อยอย่างนี้ไม่ได้นะคือเมมเต็มไปหมดแล้วอะเปลี่ยนเมมแล้วเปลี่ยนเมมอีกคือขึ้นทีก็สวยทีขึ้นทีก็สวยที มาเดี๋ยวเรากินหมูกระทะกันดีกว่า ทุกคนทุกคนจะเห็นว่าแบบหมอกข้างหลังเนี่ยนี่คือควันหมูกระทะลอยไปนะเนี่ยลอยไปไกลมาก <laughs> หยอกหยอกมันเป็นแบบคือที่เนี่ยวันวันเนี้ยวันที่วันตั้งแต่มาถึงเนี่ยมันจะมีทั้งแบบหมอกมาแล้วก็หมอกไปหมอกมาหมอกไปอยู่เงี้ยแต่มีหมอกตลอดทั้งวันจริงๆ ผักเขาสดมากๆคือเวลาตั้งแต่แบบตั้งแต่เขาค้อภูทับเบิกเนี่ยมีความรู้สึกว่า ผักที่เขาเอามากินกับข้าวเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีความสด มันมาถึงที่นี่ตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งก็คือเจอหมอกแล้วก็ยังยังเจอหมอกอยู่ตลอดทั้งวันเลย เราอาจจะได้เห็นแสงเย็นจากตรงนี้ด้วย มารอลุ้นกันอีกเพราะว่าก็ไม่เคยมาเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่า จะสวยไหม นี่ดีกว่า กำลังจะตีฟองเพื่อจะแช่อ่างเก็บแสงเย็นๆช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่ามันไม่ใช่อ่างจากุซี่ไงมันก็เลยต้องใช้มือตี ให้ฟองมันขึ้น เดี๋ยวรอฟองเต็มแล้วเดี๋ยวจะลงไปแช่อ่างจิบไวน์
ก็ตื่นมาเช้านี้ที่ภูทับเบิกก็จะบอกว่า เห็นหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่หมอกที่เราเห็นตอนนี้ก็คือมันจะเป็นหมอกฟุ้งมากๆ เพราะว่าเนื่องจากตื่นมาปุ๊บฝนตก แล้วก็ฝนก็ตกตกหยุดๆแบบมาประมาณแบบ สองสาม รอบแล้วตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งยันตอนนี้หกโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกไปประมาณสามรอบแล้ว เราก็เลยจะเห็นบรรยากาศอย่างด้านหลังวันเนี่ยด้านหลังวันเนี่ยคือหมอกนะคะ หมอกแบบหมอกฟุ้งปกคลุมไปหมดเลยค่ะ เรายังไม่ได้เห็นเป็นทะเลหมอกนะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าสายกว่านี้หรือแดดออกอ่ะ เราจะได้เห็นทะเลหมอกกันไหม ปั่นกับทำกาแฟดริปกิน ที่นี่เขามีบริการกาแฟดริปให้ด้วย ก็สำหรับอาหารเช้านะคะ ก็วันนี้เขาก็มาเสิร์ฟให้ที่ห้องเลยก็จะมีเป็นอะไรเนี่ยข้าวต้มไข่กระทะ แล้วก็ขนมปังแซนด์วิช แล้วก็จะมี สำหรับห้องนี้มันจะมีเซตกาแฟดริปอยู่ในห้องอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีน้ำส้ม น้ำส้ม ใช่ อากาศเย็น วันนี้หมอกไปเร็วมาก แดดออกเร็วมาก ไม่คิดว่าหมอกจะไปเร็วขนาดนี้ เพราะว่าฝนตกมาต้อง สามสี่ รอบตอนเช้ามืด แล้วก็แบบไปเร็วมาก เฮ้ย แต่อากาศยังเย็นอยู่นะ ถึงหมอกจะไปเร็ว น้ำข้าวต้มเยอะ โอเค เดี๋ยวขอทานข้าวเช้ากับอากาศเย็นๆก่อน ก็สำหรับวันยังอยู่ภูทับเบิกอีกคืนนึง แต่ว่าจะย้ายที่นอนนะคะ เดี๋ยววันเนี้ยพลาดไม่ได้เจอทะเลหมอกแล้ว เจอได้ได้แต่หมอกฟุ้งๆ เดี๋ยว แก้ตัวใหม่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของที่พักของเราที่นี่นะคะ จะบอกว่าที่นี่ก็น่าจะเหมาะกับมากับครอบครัวได้เลย เพราะห้องที่วันพักเนี่ยพักได้ถึงสี่คนเลย แล้วก็บรรยากาศถือว่าดีมากๆเลย ที่พักของที่นี่อะค่ะจะอยู่โซนบริเวณผาหัวสิงห์เลย ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศของทิวเขาที่เรามองจากทางผาหัวสิงห์ แล้วก็บรรยากาศหมอกที่ขึ้นจากฝั่งนี้นะคะ จะทำให้บรรยากาศที่พักที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจที่ภูทับเบิกเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองมาพักที่นี่กันได้ค่ะ ก็จะได้บรรยากาศอย่างที่วันเก็บภาพมาฝากทุกคนกัน ก็สำหรับคลิปตามล่าหาทะเลหมอกของที่ภูทับเบิกยังไม่จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีกันไปต่ออีกหนึ่งคืนค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปในฝั่งภูทับเบิก และไปดูบรรยากาศอีกที่หนึ่งกันค่ะ